ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108shareนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนครั้งที่ 8 ล้านมั้ง <laughs> มาบ่อยมาก แต่ว่าคลิปนี้วัตถุประสงค์ก็คือจะมาอัปเดตถึง นโยบายในการเปิดให้เที่ยวก่อนที่จะเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ตอนแรกเหมือนกำหนดการเป็นปลายปีที่แล้ว แต่ว่า น่าจะยังมีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยก็เลยต้องเลื่อนนะครับ ก็เขาจะให้จอดรถด้านล่างเท่านั้นอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าสันเขื่อนเนี่ยสามารถที่จะ ขึ้นมาจับจอง แล้วก็นั่งพูดคุยกัน นะฮะ กินขนมจีบซาลาเปาอะไรเงี้ยน้ำอัดลมได้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ที่จอดรถด้านล่างแพนลงไปได้นะครับ จับจองได้เลย จอด ข้างถนนหรือว่าที่จอดที่เขาเตรียมไว้ให้ก็ได้ แต่ว่าจะเดินไกลนิดนึง เสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาบนสันเขื่อน ตรงจุดที่มี อะไรนะ บันได ซึ่งมีแค่2จุดเท่านั้นค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ บริหารจัดการเอาโตๆกันแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา รีบพาเดินขึ้นไป ดูความสวยงามข้างบนเนาะ เพราะว่าไม่อยาก กดหยุด และถ่ายใหม่ อยากให้มันเป็นลองเทคคลิปเดียวจบนะ ก็ตามนี้นะครับ คนน้ำยืนทุกคนค่อนข้างมั่นใจว่าได้มาเที่ยวกันแล้ว นั่นแหละนะ <laughs> แต่ว่าเผื่อคนทาง ที่อื่นอำเภออื่น จังหวัดอื่นอะไรเงี้ย อยากจะมาดูจะได้มีข้อมูลนะครับ ไมค์ก็ไม่เอามาแล้วก็ถ่ายแบบว่าค่อนข้างไกลนะครับโอเค ดูวิวด้านโน้นด้วยก็ได้ครับ ตรงนี้เลยเนาะขี้เกียจเดินไกล อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ให้ดูวิว ด้านบนเวลายืนอยู่บนสันเขื่อนด้วย ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่น่าจะใหญ่ที่สุดในอำเภอน้ำยืนนะครับ สันเขื่อนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ โดดเด่นเป็นสง่า ตอนขับรถเข้ามาอะไรอย่างนี้ โอเคอ่ะ ปิดคลิปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์นะครับ แคร์ซับไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย